สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ทาง channel YouTube ด้วยกันนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเซตสร้างอาชีพนะครับจากเต็งหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับเซตสร้างอาชีพนี้นะครับก็บอกไว้เลยนะครับว่าเซตของเรานะครับไม่ใช่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมีการผูกมัดอะไรใด ๆเลยนะครับผู้ที่สนใจนะครับที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับหรือว่าอยากจะขายเสริมนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพเลยนะครับก็สามารถนำเอาชุดนี้นะครับไปสร้างอาชีพให้กับตนเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะหรือว่าร้านกาแฟหรือจะเป็นร้านขายขนมหรืออะไรอย่างนี้ครับเราก็สามารถนำชุดนี้นะครับไปเสริมสร้างอาชีพของเรานะครับเพียงแค่ลงทุนง่ายๆนะครับแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคุณก็จะได้เซตตัวนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับและสำหรับวัตถุดิบนะครับก็จะมีนะฮะเนื้อเฉาก๊วยนะครับห้าโลด้วยกันนะฮะที่ที่ให้มานะครับแล้วก็เป็นเนื้อเฉาก๊วยโบราณนะครับให้มาหนึ่งโลนะครับแล้วก็จะมีนะครับคาราเมลนะฮะห้าตัวด้วยกันนะครับมีรสดั้งเดิมนะครับชาไทยชาเขียวกาแฟโกโก้นะครับแล้วก็จะมีตัว เต็งหนึ่งมิลกี้นะครับตัวนี้เป็นนมผงนะครับสามารถชงแล้วก็เอาเป็นนมสดผสมกับน้ำได้ด้วยกันนะครับสำหรับบรรจุภัณฑ์นะครับก็จะมีแก้วนะครับขาดขนาด สิบแปด ออนซ์นะครับซึ่งจะให้มา หนึ่งร้อย ใบเลยนะครับสามารถโหยทำได้หลายแก้วเลยนะครับแล้วก็พร้อมฝาโดมนะครับฝาโดมอีกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จะมีหลอดนะฮะหลอดงอดำนะฮะให้มาครบครบเซตเลยหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จะมี ตัวช้อนนะฮะช้อนเอาไว้สำหรับตักเนื้อเฉาก๊วยด้วยนะครับแล้วก็จะมีนะครับถุงใสเดี่ยวนะครับก็เอาไว้สำหรับใส่แก้วนะครับต่อไปเรามีป้ายนะครับป้ายเมนูของเครื่องดื่มต่างๆนะครับก็จะมี แบบนี้เลยอย่างชัดเจนเอาไว้ตั้งหน้าร้านนะฮะแล้วก็มีป้ายไวนิลนะครับแล้วก็โบรชัวร์สำหรับสูตรชงต่างๆนะครับในนี้เราก็จะมีสูตรชงต่างๆไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับในกระติกนี้นะฮะเราจะมีนะฮะแก้วบีบนะครับเอาไว้ใส่สำหรับตัวคาราเมลนะครับแล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีนะครับโหมีผ้าเช็ดโต๊ะนะครับที่ตักเนื้อเฉาก๊วยครับที่ตักน้ำแข็งครับก็จะมีช้อนนะครับ ที่เปิดนะครับมีกรรไกรมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหลนะฮะใส่ใส่โอทึงนะครับสำหรับเพิ่มความหวานของน้ำด้วยนะครับตัวหนีบนะฮะตัวหนีบนี้เอาไว้สำหรับหนีบป้ายนะครับเอาไว้ติดหน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็สามารถเอาเป็นที่ใส่เนื้อเฉาก๊วยได้ด้วยนะครับอันต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับเอาไว้ใส่สำหรับช้อนนะครับหรือว่าหลอดให้ลูกค้าได้หยิบใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับเหยือกสำหรับเอาไว้ตวงนมนะครับหรือตวงน้ำต่างๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับและแน่นอนครับกระติกตัวนี้นะฮะที่ให้มานะครับเป็นกระติกน้ำใส่ใส่น้ำแข็งนะฮะหรือว่าจะแช่นมนะฮะแช่โซดาหรือว่าแช่อะไรที่เราเก็บในความเย็นนะฮะเนื้อเฉาก๊วยก็ใส่ได้นะครับแค่นี้นะครับอุปกรณ์ที่มีให้นะครับเขาสามารถจัดร้านได้เลยนะครับสามารถตั้งร้านแล้วก็ขายได้เลยนะครับสามารถครับติดต่อและสั่งซื้อได้ที่เพจเฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่แนบไว้ตามนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็แนะนำนะครับในเซตสร้างอาชีพแบบนี้แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในร้านที่ขายจริงๆตามตลาดนะฮะตามท้องตลาดทั่วไปนะครับว่าเขาขายกันยังไงนะครับแล้วก็หน้าร้านแบบไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับนะครับไปกัน ก็ร้านนี้ก็ขายมานานมากนะครับกับเฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับเราไปลองสัมภาษณ์กันดูแล้วกันนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไปค่ะ
ชื่อชื่อไปใช่ไหมฮะแล้วก็ขายมานานยังครับ
ขายมาตรงนี้ประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณอย่างวันธรรมดาก็ประมาณสัก สี่สิบ เมื่อก่อนก็ขายเอ่อเสื้อผ้าค่ะมือหนึ่งมือสองตอนแรกก็ ขายเสื้อผ้ามันต้องตามเทรนด์ตลอดคืออาทิตย์หนึ่งมันต้องซื้อต้องอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เหมือนเราแบบ
ครับ
งบน้อยงบอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็ เลิกขายก็เลยคิดจะหาอะไรทำใหม่ๆเกี่ยวกับของกินอะไรเงี้ยก็เลยมาเห็นในเพจของเต็งหนึ่งแล้วก็ดูใน YouTube เออก็เหมือนว่าแบบมันง่ายแล้วก็ราคามันแบบ มันมันไม่สูงเกินไปอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนว่าอยากจะขายอยากจะลองดู
ตอนนี้
ขายดีสุดตอนนี้ก็จะเป็น
ที่คนสั่งบ่อย
อ่าคาราเมล
ๆคาราเมล
คาราเมลดั้งเดิม
ดั้งเดิม
แล้วก็จะเป็นพวกโกโก้ชาเขียวชาไทยชาไต้หวัน แล้วก็โรบัสต้าก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คือว่า
ครับ แรกๆนี่ต้องทำ
คือ แรกๆก็เบิดแบบ คือใจรักเราอยากจะทำอะไรเงี้ย
อ่าครับ
ก็เหมือนว่า ก็ต้องอดทนนะเนาะแรกๆอ่ะ ก็ต้องอดทนแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวมันก็น่าจะได้ ทำได้
ครับ
ค่ะร้านอยู่ที่เอ่อสามแยกสักกระเทียมเด่นสายหน้าเซเว่นเลย
หน้าเซเว่น
ขายเอ่อหยุดวันจันทร์ค่ะ
อยู่เฉพาะวันจันทร์
ขายอ่ะหยุดเฉพาะวันจันทร์
ครับ
ตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะยันสองทุ่ม
ก็จบไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์นะครับกับคนที่ขายเฉาก๊วยเต็งหนึ่งจริงๆนะครับแล้วก็ ก็ฝากไว้ให้กับคนที่อยากจะสร้างอาชีพนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูก่อนแล้วก็ศึกษาดูก่อนแล้วกันว่าในการชุดที่จะลงทุนชุดสร้างอาชีพนี้นะครับเป็นยังไงแล้วก็สามารถดำเนินธุรกิจได้ไปยังไงนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรดีๆมาฝากให้พี่น้องหรือพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ลองติดตามกดติดตามไว้นะครับแล้วกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ